ครับพอดีผมผ่าน มาทางบ้าน เจตอน ที่เขาเจตอนเนาะ เจตอนแกอยู่บ้านแกอยู่ข้างในบ่ อ๋อครับครับครับสวัสดีครับ คือผ่านไปเห็นเขาอนุญาตดูครับ คือเขาทำได้สวยครับครับ ใช่ครับเอาไปทำแบบครับ โอ้เขาทำถนนใหม่เนาะนี่เนาะ
ครับ
ทำถนนใหม่แล้วก็ทำ พื้นที่ถึงไร่ถึงไม่ไร่หนึ่งนี่
ไม่รู้เลย
อ๋อ
ถึงมั้ง
โอ้ทำได้ดีครับอยู่บ้านเราก็ มีความสุขดีเนาะไม่ต้องเช่าเนาะ
ขายไม่ออกหรอก
ขายไม่ออกบ่ ได้อะไรเยอะแยะเลย ได้อะไรเยอะแยะเลย
หอยเชอรี่
ไหนขออนุญาตดูหน่อยชมหน่อยเอามาปล่อยหรือเอาไปทำยังไง
ไปกินครับ
โอ้ชีวิตบ้านๆเรามีความสุขดีเนาะไม่ต้องไปซื้อเขาเลยเนาะ
ครับ
โอ้ เยอะอยู่เลยครับนี่กี่กิโลนี่
เราไม่รู้
โอ้ไม่ได้เอาไปขายเนาะครับ
เอาไปกินครับ
อ๋อแบบมันอยู่ในติด
ครับ ตรงไอ้ถ้ามีตรงไหนมีน้ำไหลสมมติว่าเราเปิด้แปลงนี้ไปแปลงนู้นมันจะอยู่ตรงที่ไหลนั่นแหละ
โอ โอ้ทางนี้ทำเลดีเนาะบรรยากาศดีไหมครับ
ครับมาจากไหนครับ
น้ำท่วมไหมในหน้าฝน
ฮะมาจากไหน
อ๋อพอดีมาจากกาบเชิงครับ
ครับชื่อ
ก็เลยแวะมาดูสวนผ่านจะกลับบ้านนะครับ จะกลับบ้านก็เลยมาดูสวนนี่มาชมสวนของยายตอนนี่
เกตอนครับนี่แหละ
แกทำได้สวยเนาะไม่ถึงไร่เนาะ อ๋อขายยากวะเขาว่าที่ขายยากวะ
ใครคำว่าขายยาก
อ๋อที่แถวนี้เขาขายแพงไหมที่แถวนี้
ไม่รู้แต่พวกตะไคร้นะกล้วยนะมันขายมันถูกอ่ะ
อ๋อแต่ขายยากบ่ อ๋อขายยากบ้านเราขายไม่ได้หรอกเนาะ
ครับมันก็ได้หน่อยๆเป็นบางวัน
ต้องไปขายในตลาดในอะไร อ๋อแต่ก็อยู่ได้เนาะ แต่ก็แบบ
ครับ
ถ้าเราไม่มีหนี้มีอะไรนี่คือปลูกไว้กินไว้อะไรก็สบายเลยเนาะ
ครับโอ้มันคิดไม่ทันเยอะแยะอย่างเงี้ย
ถ้ากินไม่ทันเลยแล้วก็แจกจ่ายส่วนมากจะแจกชาวบ้านเนาะแจก
ก็ไปตลาดนี่แหละแต่มันถูกๆหวีละ5
อ๋อ งั้นนี่
บาทอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้วีละ 5 บาทบ่โอ้ครับ
5 บาท10 บาทครับแล้วแต่
โอ้
มัน
อันนี้ลองๆนี่เลี้ยงปลาบ่
ถ้ามัน สวยๆ คลองครับ
อันนี้ก็ถมนั่นนี่เนาะ
ครับ
คือถมน่าจะต่ำยังไม่สูงอยู่เนาะ ต้องถมเพิ่มบ่หรือว่าแกจะยกบ้านบ่หรือยังไง
ไม่รู้
แกปลูกไว้
แกก็ปวดไปขายตลาดอะแกไปตลาดบ่อย
แสดงว่าแกมีสวนเยอะเนาะครับนี่
ครับอยู่ตอนมีเยอะอยู่ฝั่งนู้นสวนยางก็ฝั่งนู้นไปแล้วบอก
โอ้แกมีสวนเยอะ โอ้ยังเลยครับส่วนมากกล้วยนี่แกจะปลูกกล้วยน้ำว้าบ่นี่หรือว่ากล้วยทั่วไปนี่
กล้วยน้ำว้ากับกล้วยเครื่องอะไรกล้วยมุกอ่ะ
กล้วยหักมุกอ่ะนะโอ้ครับผม
กล้วยหางมุกนั่นแหละครับ
คือเขาทำได้สวยดีพื้นที่ก็สี่เหลี่ยมด้วยนะ
ครับ ครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
แล้วก็สวยด้วยเนาะทำเล โอ้ถ้า มีที่แบบนี้นี่สบายเลยเนาะ
ครับ
คือที่กว้างกว่าของผมนะของผมแค่ของผม ยังไม่ครึ่งหนึ่งของผมแค่นี้เอง
ครับ
ของผมมันยาวไปนะแต่ของแกน่าจะประมาณ4 งาน3 งานได้ไหมนี่ไม่ถึงไร่เนาะ
ไม่รู้ดิ
แต่ดูไปเหมือนจะถึงนะครับผมว่า
ไม่รู้ถึงหรือเปล่า ผมว่าถึงแล้วเนี่ย
ใช่ครับโอ้
ครับ
แต่ก็มีล้มด้วยเนาะมีล้มมีอะไรด้วย
นู่นไปถึงนู่นเสาปูนนู่นไปถึงนู่นผมว่าน่าจะถึงได้เหรอ
อืม ส่วนมาก ตอนแรกผมนึกว่าถมที่ไว้นึกว่าจะสร้างบ้าน อ๋อถมไว้ปลูกกล้วย เป็นดินหินกล้วยเขาชอบดินหิน
ยางแกมีอยู่แล้วเนาะแกไม่รู้จะปลูกอีกทำไม
ที่แกเยอะ
ครับ
ที่แกว่างเยอะเนาะแกก็เลย
แล้วก็ที่สวนยางฝั่งนู้นก็ อะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะ
แสดงว่า คือผมดูแล้วคือใครมีที่ออกมาอยู่แบบข้างนอกอย่างนี้ก็ทำเลบรรยากาศดีเนาะผมว่าเนาะ
ครับดีครับ
ดูครับ
ถ้ามีที่นะ
ดูบรรยากาศไหมอันนี้เขาเป็นนาของลุงหมดเลยเปล่า
ไม่ใช่ของคนอื่นเขาคมอยู่ฝั่งนู้น
ของลุงกี่ไร่
ผมไปไร่
8 ไร่ก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่เป็นที่ต่ำเนาะเวลาหน้าฝนนี่ท่วมหมดแล้วนี่เนาะ
ครับ เปิดน้ำไม่ออกนะนั่นนะ
อ๋อมันต่ำต้องถมเหรอครับนี่
ผมวานแล้วนั่นมันมีแต่น้ำ
นี่ใครได้ตรงนี้นี่โชคดีเนาะนี่
ครับ
ติดตรงนี้นี่
ไม่รู้ที่ของใครไม่รู้
แต่เขาถ้าเขาถมยกบ้านตรงนี้ยกเปิดร้านค้าสบายเลยเนาะ
ครับแต่มัน ผมดินเหนื่อยเยอะ
แต่ก็เงียบแล้วทางนี้บ้านไม่ค่อยมีบ้านคนเนาะทางนี้
ครับมันสุดหมู่บ้านแล้ว
อ๋อไม่ค่อยมีหมู่บ้านจะอยู่ข้างในเนาะครับ
ครับอยู่ข้างใน
ครับผมครับพอดีผมผ่านบ่อยอยู่ครับผมผ่านบ่อยแต่ผม ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูนะ แล้วก็เจ้าของก็ไม่ค่อยอยู่แต่ใน